สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมอย่างที่ท่านผู้ชมเดากันนั่นแหละครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่าเรื่อง comic นั่นเอง แต่ถ้าว่าในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวหนังกันนั่นเองนะครับผมโดยหนังเรื่องที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือ Wonder Woman นั่นเองเพิ่งไปดูกันมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้นะครับไม่ทำให้น่าผิดหวังแน่นอน หากใครจะไปดูเนี่ยเตรียมเงินเอาไว้เลยครับ ควักเงินกูแล้วเข้าไปดูได้เลยครับผมหนังเรื่องนี้นั้นโอ้โหต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับและทีนี้เนี่ยเกริ่นกันมาขนาดนี้นะครับผมหลายๆคนก็คงจะตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้หนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะดีจริงหรือเปล่ามันจะดีขนาดไหนกันเอาเป็นว่าเรามาลองเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงคือผมเข้าไปดูเนี่ยครับผมตั้งแต่ตอนแรกเลยครับเนื้อเรื่องก็ออกมาน่าสนใจเลยเนื่องด้วยที่ว่าผมเป็นคนชอบหนังแบบย้อนยุคอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมเป็นเรื่องราวของการรบสมัยก่อนสมัยสงครามโลกแบบที่อาวุธมันยังไม่เวอร์วังอะครับมันจะดูสนุกผมก็เลยชอบหนังแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกอินกับหนังตลอดทั้งเรื่องเลยซึ่งหนังในภาคนี้นะครับก็พยายามทำให้หนังไม่น่าเบื่อเหมือนหนังเรื่อง Batman วี เอส Superman ครับผมโดยหนังเรื่องนี้นะครับมันได้สอดแทรกมุกตลกสอดแทรกอะไรต่างๆเข้ามาให้ฮากันเป็นตามฉากนะครับในการดำเนินในเรื่องช่วงแรกเนี่ยอาจจะไม่มีการต่อสู้มากนะครับผมแล้วก็ตัวร้ายในตอนแรกก็อาจจะดูไม่ร้ายแรงไม่โหดเท่าตัวหลังนะครับซึ่งไอ้เรื่องนี้นะครับผมมันก็ถูกบดบังด้วยมุกตลกที่เข้ามาแทรกกันความเบื่อท่านผู้ชมนั่นเองคือมันอาจจะมีตอนที่เรื่องดำเนินช้าแล้วก็แอบเบื่อเล็กน้อยนะครับผมแต่ถ้าว่าไอ้มุกที่มันแทรกเข้ามาเนี่ยมันก็กำจัดจุดนี้ได้อย่างดีเลยครับซึ่งนั่นทำให้เนื้อเรื่องนั้นลื่นไหลมากๆครับผมทีนี้นะครับตัวละครต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีครับต้องบอกเลยว่านางเอกเนี่ยสวยมากครับดูแล้วหลงไปตามนางเอกเลยแบบว่าโคตรสวยกูพูดตรงๆว่าสวยเหี้ยๆสวยมากๆเห็นแล้วแบบหลงเลยอ่ะคนนี้ขอได้ไหมอะไรแบบนี้ครับส่วนพระเอกก็หล่อตามเคยครับผมพระเอกก็คือคนเดียวจาก Star Trek นั่นแหละครับคนเดียวกันจาก Star Trek นะครับก็การันตีความหล่ออยู่แล้วแต่ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทำออกมาดีนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยคือหนัง ดี ซี นะครับมันจะแบบไม่ได้สดใสอะไรขนาดนั้นเหมือนหนัง Marvel หนัง Marvel มันจะมีความสดใสสูงครับผมคือแบบอะไรฮีโร่แม่งชนะตลอดอะไรแบบนี้ครับผมหนัง ดี ซี ก็จะมีความ dark ในตัวมันอย่างในแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนเนี่ยซูเปอร์แมนก็ตายใช่ไหมครับหนังเรื่องนี้นะก็มีดราม่าเช่นกันครับผมและต้องบอกเลยนะครับจุดที่หนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากๆเนี่ยคือการพลิกล็อกของหนังนั่นเองซึ่งไม่ใช่เหมือนกับในไอ้แบทแมนปะทะซูเปอร์แมนนะที่มันในตัวอย่างหนังก็บอกมาทุกอย่างแล้วว่าแบบสุดท้าย Doomsday จะออกมานะ Doomsday คือบอสใหญ่อันนี้ไม่มีบอกอะไรเลยครับผมแก้ไขการบ้านเรื่องนี้มาอย่างดีครับทำมาอย่างดีเดากันไม่ถูกแน่นอนครับผมหนังเรื่องนี้ทำมาดีมากๆครับไอตัวร้ายมันก็ทำออกมาดูเก่งนะครับผมแต่ขอตินิดนึงคือมัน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 ควรจะเก่งกว่านี้อ่ะมันไม่ควรจะอ่อนขนาดนี้อะไรแบบนี้ครับผมแต่ถ้าว่ามันจะออกมาเป็นเช่นไรเนี่ยก็คงต้องรอติดตามชมกันคือแบบว่า ไม่อยาก spoil มากเพราะหนังเรื่องนี้ทีเด็ดของมันคือเนื้อเรื่องครับแบบว่าโอ้โหพลิกล็อกกันมันหยดครับผมการต่อสู้นี่ไปกันไปกันมาไม่ใช่แบบว่าเอะอะอะไรแม่งพระเอกต่อยตูมเดียวตัวร้ายตายหมดอะไรแบบนี้ไม่ใช่ครับหนัง ดี ซี มันทำดีก็เพราะตรงนี้นี่แหละครับผมด้วยความ dark ของมันด้วยความ real ของมันมัน real กว่ามาเวลเยอะเลยอะกูพูดตรงๆอ่าพูดกันง่ายๆนะครับคือแทบหาข้อติหนังเรื่องนี้ไม่ได้กันเลยทีเดียวแหละครับคือทำดำเนินมาดีตลอดทั้งเรื่องเลยเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากไปดูหนังฮีโร่เรื่องหนึ่งเนี่ยหนังเรื่องนี้ไม่เสียเงินและคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้ไปเลยครับเก้าเต็มสิบครับผมน่าดูสุดๆนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆและไอการที่ทำภาคนี้มาดีนะครับ Wonder Woman มาดีเนี่ยไอความอยากไปดู Justice League นั้นก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแบบทวีความอยากดูเข้าไปนั่นเองครับผมแต่ถ้าว่าอีกเรื่องนึงเนี่ยหากท่านผู้ชมตัดสินใจไปดูหนังเรื่องนี้นะครับขอบอกกันไว้ก่อนเลยไม่ต้องรอดู end credit นะครับผมหนังเรื่องนี้ไม่มี end credit ครับผมเห็นคนแม่งรอทั้งโรงอ่ะกูก็เป็นหนึ่งในนั้นรอไปรอมาเกือบสิบนาทีเว้ยสุดท้ายไม่มีอะไรให้ดูเลยก็คือผมก็ไปอ่านมาในเน็ตครับมันก็ไม่มีจริงๆแหละครับผมแต่ก็เอาเถอะแค่นี้ก็ทำดีอยู่แล้วและนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้หากท่านผู้ชมนั้นอยากมีข้อเสนอแนะหรือข้อแก้ไขอะไรก็ลองบอกกันมาได้ในวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนหากใครอยากรู้เรื่องราวของ Wonder Woman เพิ่มแล้วก็ไปดูในคลิปอื่นๆได้นะครับกดตรงนี้ได้เลยวันนี้ขอลาไปก่อนละบ๊ายบาย